โอเค สวัสดีค่ะ พี่แอนนะคะ จากเพจ VG card shop ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ มาพบกับไลฟ์ของ VG card shop เช่นเคยนะ ทุกวัน 3 ทุ่มถึง 3 ทุ่มครึ่งนะคะ ก็จะมาเจอกันในไลฟ์แบบนี้นะ ใครเข้ามาแล้วก็พิมพ์คอมเมนต์ทักทายพูดคุยกันได้เลยนะคะ อ๋อ สวัสดีค่ะน้องบัวเหรอ เด็กนิทานพร้อมเล่น ไม่ครับ แล้วราคาเท่าไหร่ มีนิทานพร้อมเล่นไหมครับ ราคาเท่าไหร่ นิทานมีเป็นแบบเด็กจะสำเร็จเล่นได้เลยก็มี หรือว่าจะเป็นแบบชุด SUB 01เนี้ย ซื้อ 4 กล่องหรือซื้อเป็นแบบแยกเวอร์อย่างละ 4 ใบอ่ะ ก็จะจัดนิทานเล่นได้เลยก็มีค่ะ แล้วก็ของเสริมก็จะมีของชุดของ SCBT 01 SSP 02 พวกนี้เอาไปเสริมได้ ราคาถ้าเกิดเป็น SUB 01 แยกนิทานรู้สึกจะประมาณ 400 นะ ถ้าจำไม่ผิดประมาณนั้น ลองดูทาง VG card shop ได้เลย ราคาเนี่ยพี่แอมไม่ชัวร์เท่าไหร่นะ ลองเข้าไปดูได้เลย ของมีเยอะก็ราคาแตกต่างกันไป ถ้าเกิดหาอะไรไม่เจอถาม สามารถทักมาทางข้อความบ้านฟ้าตัว F หรือบ้านเขียวตัว L ก็ได้นะ โอเค แล้วก็วันนี้มีของออกมาใหม่นะคะ กับการ์ด promo Vanguard foil นะคะ มีออกมาหลายแบบเลยนะ ทั้งชุด reverse ของแกรนบูนี่ ชุด reverse ของแกรนบูออกมาเป็น 3 แบบด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นราชันนรกคุกน้ำแข็งโคคิวทัส reverse นะ หรือว่าเป็นมังกรไร้ชีพสกูลดากอนนะคะ แล้วก็เป็นหมอผีแห่งทะเลความตายเนโกโบนะอันนี้ก็คือเป็นเซตนะคะ ขายเป็นเซตแบบละ1ใบอยากได้กี่เซตก็สามารถสั่งซื้อกันเข้ามาได้ แล้วมี deck แล้วหัวเทียนพร้อมเล่นไหมครับ อะไรคือ deck หัวเทียนพร้อมเล่น deck พร้อมเล่นใช่ไหม deck พร้อมเล่นมีเป็น deck จะสำเร็จเล่นได้เลย อ๋อแบบเป็นกล่องชุดเริ่มเล่นได้เลยของ นิทานไม่มีออกมานะ นิทานออกมาแต่ชุดเสริมอย่างเดียวนะคะ แล้วก็ promo เซตที่ 2 ที่ออกมาพร้อมกันนะ ก็เป็น promo ของ Link Joker DVS 04 นะคะ มีเป็น Star Vader Nebula Lord Dragon นะ ต่อมากันที่ Star Vader กระสุนมาร Neon และปิดท้ายด้วย Star Vader ไร้เทียมทาน Radon ใครอยากได้ก็สั่งได้เช่นกันนะคะ มีขายเป็นเซตเนาะเซต Grand Blue เซต Link Joker นะคะ แล้วก็มีแยกใบกับ Heal Trigger มี skill ของ Dark State นะ กับดอกประกายแสงอันเปล่งประกายอูอาเนีย มี Heal Trigger ของ Cater Sanctuary ด้วยกับ ฮาทิเนสเทีย Sorceress นะคะของ Cater Sanctuary แล้วก็ของ Dragon Empire กับมังกรเปลวผนึกอุศนียานะ ก็ของ Dragon Empire ไปเสริมสายบาร์บซากาได้ และปิดท้ายด้วยของเสริมภาค V อย่าง Aqua Force กับ Battle Siren R Daylight นะคะ ใครอยากได้ชุดไหน ใครอยากได้ใบไหนเลือกซื้อได้เลยนะคะ ลงไว้ให้ แล้วนะ น่าจะครบทุกช่องทางแล้วแหละสั่งได้เลย ถ้าสั่งทางช่องทางหลักอย่าง VG Card Shop ก็ถูกที่สุดนะ ตอนนี้แวนดีเก่ง deck ไหนเก่งบ้างเหรอ แวนดีถ้าเกิดแชมป์ล่าสุดเป็นบาร์บซาก้านะนี่ ขนาดยังไม่มีมังกรตัวนี้โผล่มาก็บาร์บซาก้าก็ได้แชมป์ล่าสุดไปนะคะ ส่วน deck อื่นๆก็สลับสลับกันเนาะก็ไม่ได้ถึงขนาดว่ามี deck อะไรครองแชมป์ยาวนานขนาดนั้น deck ที่เก่งๆอุกาบาตก็เก่ง อุกาบาตนี่เหมือนก่อนหน้านี้อุกาบาตได้แชมป์รัวๆเลยนะเป็น deck ที่แบบว่า ขอแค่คลิขอแค่ over ออกมาก็ พุ่งกระฉูดเลยนะ ตีทะลุหลอดได้เลย แล้วก็มีอะไรอีกที่เก่งๆช่วงนี้บูสบูสก็ติด top อยู่บ้าง บ่อยๆเลยแหละ ไม่ใช่บ้างบูส แมกโนเลียก็โดนลิสติกยุงไปแล้วเนาะก็น่าจะ drop ลงหน่อยเซรัสไวท์ก็ยังเก่งอยู่ ประมาณนั้นประมาณนั้น ใครมีคำถามอะไรก็ทยอยสอบถามพูดคุยกันเข้ามาได้เลยนะคะ ใครอยากจะสั่งซื้อสินค้าที่ร้านสามารถสั่งได้ทุกช่องทางเลย ไม่ว่าจะเป็นแอปส้ม แอปฟ้า แอปแดง อ๋อ แอปแดงไม่มี แอปแดงไม่มีสินค้านะ แต่ว่าสามารถกด แท็กผลิตภัณฑ์ใต้คลิปได้นะคะ แล้วก็เข้าไปสั่งซื้อผ่านทางแอปส้มนะ ทุกๆออเดอร์ที่กดผ่านจากคลิปนี้ไป ไม่ว่าจะสั่งซื้อสินค้าที่แท็กเอาไว้ หรือสินค้าที่ไม่ได้แท็ก หรือแม้กระทั่งไม่เกี่ยวกับที่ร้านเลย ก็คือซื้อของกินของใช้อะไรก็ได้นะคะ ทางแอปส้มมีของเยอะมากๆ เข้าไปกดสั่งกันได้นะคะ ทุกๆออเดอร์ที่กดไปจากใต้คลิปนี้ ก็ทางช่องก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นด้วย ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่สามารถสนับสนุนกันได้ง่ายๆนะ ตอนนี้เล่นมังกรชมพูรู้สึกยังสู้ไม่ค่อยไหว เดี๋ยวพรุ่งนี้ DLBT 02 ออกมาน่าจะเก่งขึ้นเยอะนะ ก็ตอนนี้ถ้ามีงบพอสามารถสั่งกันไปล่วงหน้าก่อนได้นะคะ หรือว่าจะรอพรุ่งนี้ก็ได้ เดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะเปิดบล็อกอยู่ 4 บล็อกแหละ เดี๋ยวทำคลิป ให้ดูว่า 4 บล็อกที่เปิดได้จะได้อะไรกันบ้าง รอติดตามได้เลย โอเคค่ะ มีคำถามอะไรทยอยสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวระหว่างนี้เดี๋ยวพี่แอร์ทยอยจัดของไปด้วย 02 ไคริ เล็งไคริไว้ครับเกรด4มา หามาเลยมาเลย เล็งไว้ก็จัดไป ค่ะมีคำถามอะไรก็ทยอยสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ใครดูคลิปแล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กดหัวใจรัวๆเป็นกำลังใจให้พี่แอร์ด้วย แล้วก็สามารถกดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกัน ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามกันไว้ทุกๆช่องทางเลย เวลาพี่แอร์มีคลิปใหม่ๆมาก็จะได้เห็นก่อนใครเลย ดูก่อน เฮลดอไม่ใช่ดอทิกเกอร์นะตัวนี้ โอเคต่อไปมังกรเงา โอเค โอเคมีคำถามอะไรทิ้งคำถามเอาไว้ได้ขอไปหยิบของก่อน โอเคต่อไปกับ SBT 04มังกรเงา โอเคนี่มังกรเงา โอ้แปลว่าอะไรเอ่ย มีคำแปลไหม ไม่มี อ่านไม่ออก โอเค ใครมีคำถามอะไร ถามเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษได้เลยนะคะ ภาษาอื่นที่แอร์อ่านไม่ออก โอเค ออเดอร์ต่อไปกับนี่ sleeve ของ Bastion Prime นะ สั่งมาคู่กับซองคลุม sleeve 1แพ็คนะคะ โอเค ออเดอร์ต่อไป เดี๋ยวค่อยกะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้า จะไปซื้อการ์ดชุด DLBT 01เหรอ อ๋อ DBT 01กับ DBT 03วันเกิดหนูพอดี โอเคได้เลยค่ะ แวะมาได้เลยนะ 0103 ก็เอาไปเสริม deck ได้เลย ของที่ร้านก็จะมีขายทั้งแบบเป็นกล่องเนาะ หรือว่าแบบเป็นแยก nation ก็มี หรือว่าถ้า 02 กับ 03 เนี่ยยังมีแยกสายอยู่ อยากได้เป็นแบบแยกสายก็สามารถสั่งมาได้นะคะ โอเค ใครเข้ามาแล้วก็พิมพ์คอมเมนต์ทักทายพูดคุยกันได้เลยนะคะ ใครมีคำถามอะไรก็ทยอยสอบถามเข้ามาได้ โอเค ออเดอร์ต่อไปเป็น DBT 04-1 กับ-2 เนาะ อย่างละ4ใบ อ๋อ เดี๋ยวไปหยิบก่อน อย่างละ4กล่อง ก็ DBT 04 เนาะ ก็มีสั่งมาแบบเป็นกล่องก็มีนะคะ ก็ถ้าเกิดใครเล่นหลาย nation เนี่ย ซื้อเป็นกล่องก็คุ้มอยู่นะ เอาไปเล่นได้หลาย deck เลย แต่ถ้าเกิดแบบใครเล่นแค่ nation ใด nation หนึ่งเนี่ย ซื้อเป็นแยกไปก็ถูกกว่า ก็แล้วแต่เลยว่าชอบแบบไหนถนัดแบบไหน มีงบประมาณไหนก็สั่งได้ตามชอบได้เลย โอเค ก็คือนี้สั่งมาเป็น-1 4กล่อง-2 4กล่องเนาะ โอเคการ์ด1ใบ แล้วก็มังกรเปลวผนึกด้วยอุศนียา อันนี้4ใบ ปึ๊บ โอเค ใช่แล้วก็เสาร์อาทิตย์นี้นะ ก็มีงานแข่งเช่นกันนะคะ ก็สามารถไปแข่งกันได้เลย ประกาศงานแข่งเสาร์นี้ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็วันเสาร์เนาะ ก็จะมีแข่ง Vanguard Over Days นะคะ ตอน 11:30 น.นะ ตอนบ่าย 2:30 น.มีแข่ง Battle of ตลิ่งชัน แล้วก็ตอนบ่าย 3 โมงมีแข่ง Cookie Run Waveverse นะ ก็สามารถมาแข่งกันได้ อ๋อ แล้ว Cookie Run แต่ว่าช่างมันเถอะ ประกาศไปแล้วเนาะ ได้เขียนไหมว่าใช้ BT 02 4ใบ แล้วก็วันอาทิตย์จะมีแข่งเป็น Buddy Fight Overdrive นะคะ ตอน 11:30 น.นะ Buddy Fight New Drive บ่าย 2 โมง แล้วก็ EVEDEN ตอนบ่าย 3 โมง ใครว่างใครอยากจะมาแข่งวันไหนก็สามารถมากันได้เลย หรือใครอยากจะมานั่งเล่นที่ร้านก็ได้นะคะ ร้านอยู่ดีโอสยามพาหุรัตน์กรุงเทพนะ สามารถนั่งรถไฟฟ้า MRT มาก็ได้ มาลงสถานีสามยอดนะคะ เดินข้ามถนนมาแป๊บเดียวก็ถึงเลย พี่อาร์มีทำคลิปเดินทางมาร้านง่ายๆเอาไว้ให้แล้วนะคะ ก็เข้าไปดูได้เลย ร้านเปิดวันพุธถึงอาทิตย์ 11 โมงถึง 5 โมงครึ่ง ใครอยากจะมาวันไหนก็มาได้ตามชอบ เตรียม deck มาให้พร้อมนะ จะชวนเพื่อนๆมานั่งเล่นกันที่ร้านก็ได้ หรือจะมาหาเพื่อนใหม่ๆเล่นที่ร้านก็ได้นะคะ ใครอยู่ต่างจังหวัดเนาะบอกว่าไม่ได้มาได้บ่อยๆนะ ผมอยู่ไกลมากก็ปิดเทอมไหมช่วงนี้น้องๆก็น่าจะเริ่มปิดเทอมกันแล้ว ใครปิดเทอมกันแล้วก็ถือเป็นโอกาสดีนะ อาจจะชวนคุณพ่อคุณแม่มาเที่ยวกรุงเทพก็ได้นะ แล้วก็หาโอกาสแวะมา นั่งเล่นกันที่ร้านก็ได้ อาทิตย์หน้าร้านเปิดวันพุธใช่ไหมคะพี่แอร์เปิดค่ะ ก็คือตอนนี้ร้านเปิดพุธถึงอาทิตย์นะคะ 11 โมงถึง 5 โมงครึ่งนะ เปิดทุกพุธเลย ก็มาได้เลย ผมเล่นบัดดี้ไฟท์มังกรมิติควรเสริมชุดอะไรดี มังกรมิติของที่เสริมได้ก็จะมีของชุด SBT 02 SBT 03 SBT 04 SCBT 01 SBT 06 แล้วก็ SSP 02 ประมาณนี้ ก็ค่อนข้างจะมีหลายชุดอยู่นะ ก็ลองดูว่า มีงบประมาณไหนก็ค่อยๆเติมไปก็ได้นะ โอเค ออเดอร์ต่อไปเป็น น่าจะยังไม่ครบสำหรับออเดอร์นี้ อ๋อ นี่ อันนี้กับคุณนางโลกปีศาจอามอนนะ นี่2ใบ แล้วก็ขุนนางโลกปีศาจอามอน reverse อีก2ใบ นี่2ใบ แล้วก็โดรินเดอะทรัสเตอร์นะคะ2ใบ นี่2ใบ ปิดท้ายด้วยสาวกแห่งเอมอนเฮลดอร์ฟอย นี่อีก2ใบ โอเค มีฮิวกันเวฟ ใหม่แล้วเหรอคะ ใช่ฮิวของเพิ่งออกมาเลยนะกับ heal trigger ของ Cater Sanctuary กับ Dark State นะ เพิ่งออกมาใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ออกมาสดๆร้อนๆวันนี้เลยนะ นี่ Heartinestia ของ Sorceress ก็เอาไปเสริมของ Cater Sanctuary ได้เลยนะ ใบนี้ มันกัน wave ได้หรอ Auto เมื่อ unit นี้เข้าสู่ช่อง Guardian ถ้า critical ของ unit ที่โจมตีอยู่เป็น 2 หรือมากกว่า และค่า critical พื้นฐาน และค่า critical ของ unit นั้นถูกเพิ่มขึ้นด้วยความสามารถที่ไม่ใช่ความสามารถของ trigger อยู่ หรือมีค่า critical พื้นฐานเป็น 2 หรือสูงกว่า unit นี้ได้รับการ์ดบวก 15,000 ก็คือยังไงนะ ก็คือถ้าเกิดเขาเกิน 2 คิ แล้วก็ถูกเพิ่มที่ไม่ได้มาจาก trigger หรือว่ามีพื้นฐานสูงหรือสูงกว่า จริงๆก็คือแค่เขาตี2คิหรือมากกว่า ก็ได้แล้วมั้ย ที่ไม่ได้มาจาก trigger ที่มาจาก skill อ๋อ แต่ถ้าเกิดเป็นแบบคูณ2จาก trigger อย่างนี้ก็ไม่เกี่ยวเนาะ อ่ะ ก็การ์ดได้ 15,000 ไม่ใช่ 15,000 การ์ดได้ 25,000 เลย ใช่ ฮิวกันคิถูกต้อง skill น่าจะเหมือนกันเนาะกับของ Dark State นะคะ ก็สั่งซื้อกันได้เลยนะ ทาง VG Card Shop นะคะ เข้าไปดูราคาแล้วก็สั่งซื้อทางนั้นได้เลย แต่ละช่องทางราคาไม่เท่ากันด้วย ก็จะมีค่าธรรมเนียมเพิ่มเติมของแต่ละแพลตฟอร์มด้วยนะคะ แต่ถ้าถูกที่สุดเนี่ยก็คือสั่งทาง VG Card Shop หรือสั่งทางข้อความบ้านฟ้าตัว F หรือว่าบ้านเขียวตัว L เนี่ยก็จะถูกที่สุด ก็สามารถสั่งกันเข้ามาได้เลย ต้องบอกว่าของมีจำนวนจำกัดนะ ก็โดนจำกัดโควต้าอีกแล้วนะคะ ก็มีเท่าไหร่ขายเท่านั้น <laughs> ช้าหมดอดได้ก็ต้องรอ อาจจะมีเข้ามาใหม่ช่วงกลางเดือน ฮิลเนี่ย รู้สึกว่าของเคเทอร์จะใบละ 40 บาท แล้วก็ของ Dark State จะใบละ 35 บาทนะ ณ ราคาตอนนี้ ทาง VG Card Shop DLBT 02 มาพรุ่งนี้ค่ะ พรุ่งนี้ของออกนะ ใคร pre-order เอาไว้แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ทยอยส่งให้นะคะ ส่วนที่ใครที่ยังไม่ได้ pre ก็สามารถ pre ได้เลยนะคะ โอเค เซ็ตสุดคุ้ม ถ้าอยากได้ก็สั่งกันได้เลยนะคะ เซ็ตสุดคุ้มนี่ก็จะเป็นคอนเซปต์ว่าแต่ละชุดเนี่ยจะมี deck ที่เล่นได้เลยอย่างน้อย1 deck นะ แล้วก็จะมีอุปกรณ์เสริมของเสริมต่างๆ แต่ละชุดไม่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าคุ้มทุกชุดแน่นอน ใครอยากได้ก็สามารถสั่งซื้อกันได้แล้ว โอเคแล้วก็ DLBT 02 เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่แอร์เปิด 4 บล็อกเนาะ ก็เดี๋ยวจะเปิดให้ดูในคลิปละกัน เดี๋ยวถ่ายเป็นคลิปเอาไว้ เปิดให้ดูก็สามารถมาดูกันได้ ก็เดี๋ยวเปิดแล้วก็เดี๋ยวแยกขายตามสายตามชุดนั่นแหละ โอเค ออเดอร์ต่อไป อันนี้กับ GTD 08 Grand Blue นี่เป็นชุด เริ่มเล่นได้เลยภาค G ของ Grand Blue นะคะอันนี้สั่งมาเป็นแบบนอกแพ็คเนาะนอกแพ็คก็จะไม่มีการ์ดฟอยล์หลังกล่อง เอ๊ะหรือชุดนี้มันไม่มีอยู่แล้ว เดี๋ยวอาทิตย์หน้าถ้าว่างจะไปซื้อนะคะ โอเค ได้ค่ะ แวะมาได้เลยนะ สะดวกวันไหนอยากจะมาวันไหนก็แวะมาได้เลย รอพาซิฟิก้าอีกนานกว่าจะออก งั้นก็รอต่อไป ตอนนี้ก็น่าจะยังมีแค่สายตามนี้ไหม5สาย 5สายก็เยอะแล้วนะ ก็แทบจะเท่ากับ5 nation เลย 5สายเลยทีเดียว ออเดอร์ต่อไปเป็น DVS 04 Shadow Paladin ดูก่อนมีหรือเปล่า DVS 04 Shadow Paladin ก็เป็นอีกหนึ่ง ชุดที่น้องๆก็ ชอบกันเยอะเหมือนกันนะ Shadow Paladin ก็เป็นเด็กยอดฮิตนะเนาะ มีหรือเปล่านะ โอเค ไม่มี เราไปหยิบข้างบน ออเดอร์ต่อไปเป็น DB BNS 3-1 ไม่ใช่ BNS 3-3 ชุดเริ่มต้นเล่นได้เลยเนาะนี่ อันนี้สั่งมาแบบนอกแพ็คไม่มีฟอยล์หลังกล่องอยู่แล้ว ก็แกะออกเลย เสียดายถ้าแยกขาย PG สีเหลืองหนูซื้อเลย PG เหรอไม่มีแยกค่ะ แยกก็หลุดชุดเลย <laughs> ขายเป็นชุดเท่านั้นเนาะหรือขายเป็นกล่อง เพราะว่า มันเป็นใบที่ทุกคนต้องการอยู่แล้วอะบางคนก็ซื้อชุดเพื่อต้องการอันนั้น ถ้าแยกขายปุ๊บชุดก็คือขายไม่ได้เลย <laughs> ก็เป็นเรื่องปกติที่ไม่มีการแยกขายนะ โอเค มันไม่มีอยู่แล้วเนาะแต่ไม่เป็นไร แกะสนามออก ต่อมาเป็น GBT 13 Aqua Force นี่ Shadow Paladin ผ่านไป Slip Back Out สีดำ เดี๋ยวจะต้องขึ้นไปหยิบข้างบน ไปเป็น DVS 03 Aqua Force แบบละ3ใบเหรอ Playmat Vanguard เท่าไหร่ Playmat Vanguard ถ้าเกิดเป็นลายปกติของ Vanguard ไทยก็ผืนละ300บาทค่ะ มีหลายลายเลยนะ อยากได้ลายไหนก็สามารถสั่งซื้อกันเข้ามาได้ ลองเลือกสินค้าทาง VG Card Shop ก็ได้ โอเค นี่ Aqua Force แบบละ3ใบ โอเค แล้วก็ใครชอบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดหัวใจรัวๆเป็นกำลังใจให้พี่แอร์ด้วยนะคะ แล้วก็สามารถกดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันได้เลย ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามกันไว้ทุกๆช่องทางเลย เวลาพี่แอร์มีคลิปใหม่ๆมาก็จะได้เห็นก่อนใครนะคะ ก็ใครอยากจะมาที่ร้านสามารถแวะมาได้นะ ร้านอยู่ดีโอสยามพาหุรัดกรุงเทพนะคะ นั่งรถไฟฟ้า MRT มาก็ได้ มาลงสถานีสามยอดนะ เดินข้ามถนนมาแป๊บเดียวก็ถึงเลย พี่แอมมีทำคลิปเดินทางมาร้านง่ายๆเอาไว้ให้แล้วนะคะ ก็เข้าไปดูได้เลย ร้านเปิดวันพุธถึงอาทิตย์ 11 โมงถึง 5 โมงครึ่ง เพย์แมทแวนสีน้ำเงินเหรอ เหมือนจะหมดแล้วนะ <laughs> น่าจะหมดแล้ว แล้วก็เสาร์อาทิตย์นี้มีงานแข่งนะคะ วันเสาร์มีแข่ง Vanguard Overdress ตอน 11 โมงครึ่ง แข่ง Battle of ตลิ่งชันตอนบ่าย 3 โมง แล้วก็แข่งคุกกี้ บ่าย 2 โมง แล้วก็คุกกี้รันตอนบ่าย 3 โมงนะคะ
ตลิ่งชันลงหัวแคลงบ่ายสองโมงครึ่ง
บ่าย 2 ครึ่ง ตลิ่งชันบ่าย 2 ครึ่ง แล้วก็คุกกี้รันบ่าย 3 โมงนะคะ ส่วนวันอาทิตย์มีแข่งเป็น Buddyfight Overdrive ตอน 11 โมงครึ่ง Buddyfight New Drive ตอนบ่าย 2 ครึ่ง แล้วก็แข่ง EVEDEN ตอนบ่าย 3 โมง ใครว่างใครอยากจะมาแข่งอะไร แข่งอะไรก็มาแข่งกันได้ มีรางวัลแจกทุกคนเลย โอเค สำหรับคลิปนี้ก็พี่แอร์ต้องไปก่อนแล้วนะคะ พบกันใหม่กับคลิปหน้านะ บ๊ายบาย